นี่คือเจฟหรือ Jeff the Killer เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ทางผู้พัฒนาเกม Doors นั้นได้ใส่เข้ามาใน Super Hard Mode ที่เขาอัปเดตเข้ามาในวัน April Fool Day หรือวันที่ 1 เมษายนนี้ ตัวละครของเจ้าเจฟนั้นเป็นตัวละครที่ทำให้ผู้เล่นนั้นปวดหัวกันอย่างมากมายเลยล่ะครับผม เพราะว่าเจ้าเจฟนั้นถ้าเกิดเราเปิดไปเจอมัน มันก็จะสามารถไล่เราไล่เรา แล้วก็ไล่เราไปจนสุดขอบได้เลยล่ะครับผม ถ้าเกิดมันไม่ไปติดอะไรซะก่อนแล้วนะ แล้วคุณก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเจ้าเจฟเนี่ยจะมาหาคุณได้ทุกห้อง เดินไปถึงประตูไหน ถ้ามันคิดอยากจะตามเราหรือมันไม่ไปติดอะไรก่อน มันก็จะตามเราไปทุกหนทุกแห่ง เรียกได้ว่าห้องเจ้าซิกนั้น มันก็สามารถตามเราไปได้เลยล่ะครับผม และสำหรับเจ้าเจฟนั้นถึงมันจะโหดสักแค่ไหน แต่มันก็มีวิธีเอาตัวรอดจากมัน แต่ก็ใช่ว่าจะรอดได้ทุกครั้งนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณนั้นได้เล่นกับเพื่อนๆ คุณก็สามารถให้เพื่อนนั้นเป็นโล่ป้องกันเราได้ ไม่เราก็เพื่อนเราจะต้องตายไปสักคนแหละครับผม เพื่อที่จะหนีเจ้าเจฟได้ หรือถ้าเกิดเรามาเล่นคนเดียว เราก็ต้องมียาวิตามินในการวิ่งหนีเจ้าเจฟไปให้ไกลที่สุด ถึงแม้คุณจะมียาวิตามิน ก็ใช่ว่าคุณจะรอดจากมันได้ แม้เราจะวิ่งไปไกลแค่ไหนแล้วก็ตาม มันก็สามารถตามเราได้ หรือเร่งเครื่องตามยาวิตามินซีได้เลยทีเดียว เพราะว่าตัวผมนั้นเคยเจอมาก่อนแล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่มียาล่ะ เราก็สามารถล็อกหลบมันได้ หรือให้มันลื่นกล้วยได้ แต่วิธีนี้ต้องบอกเลยว่าโอกาสรอดน้อยมาก น้อยกว่า 10%เลยเหรอครับผม ไม่ว่าคุณจะให้มันลื่นกล้วย หรือจะวิ่งไปยังไง มันก็จะตามเราไปทุกที่และทุกหนแห่ง และวิธีเอาตัวรอดจากเจ้าเจฟอีกวิธีหนึ่งนั้นก็คือถ้าคุณมีระเบิดศักดิ์สิทธิ์เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์รอดของคุณนั้น 50-50 เลยแหละครับผม แต่ก็ต้องบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณไม่รอดอีก 50%นั้นก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เราปาระเบิดไป แล้วมันไม่ได้รับผลกระทบใดๆ แถมยืนมองหน้าเราอีกต่างหาก หรือว่าบางทีคุณก็อาจจะปาไม่ทัน หรือว่าปาไปแล้วนั้น มันก็ตกมาใส่ตัวเราอยู่ดี เห็นไหมล่ะครับผมสำหรับเจ้าเจฟนี้ ถึงแม้ว่าเรานั้นจะรู้วิธีเอาตัวรอดจากเจ้าเจฟได้ แต่ก็ใช่ว่าเราจะรอดจากมันได้ทุกครั้ง เรียกได้ว่านี่แหละครับผม คือตัวละครที่ทำให้ปวดหัวมากที่สุดตั้งแต่ Doors Super Hard Mode ได้อัปเดตเข้ามา และนั่นแหละครับผมก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเจ้าเจฟ แต่ผมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ครับผมมีเรื่องเศร้าเข้ามาแล้ว เพราะว่าตอนนี้นั้นผู้พัฒนาเกม Doors ได้นำ Super Hard Mode ออกจากเซิร์ฟเวอร์สาธารณะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราจะเจอกับเจ้าเจฟได้อีกครั้งหนึ่ง เราก็สามารถไปสร้างเซิร์ฟส่วนตัวและเล่นกับเพื่อนๆได้ และวันนี้นั้นผมก็ได้มาทำคลิปพิเศษ เพื่อเป็นการรำลึกถึงเจ้าเจฟที่ได้ออกไปจากโหมดเซิร์ฟเวอร์สาธารณะสักทีเรียกได้ว่าวีรกรรมของเขายังคงอยู่ในใจทุกคนตลอดไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับผม มีใครบ้างที่เจอวีรกรรมสุดป่วนของเจ้าเจฟ คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะผมเพื่อเป็นการรำลึกการจากไปของเจ้าเจฟนั่นเองครับผม และยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มดูวีรกรรมของเจ้าเจฟกันเลยดีกว่าครับผม โอเค เดี๋ยวเราไม่ซื้อของไปแล้วกันครับผม ไปเก็บใน map เอาแล้วกันนะ มา เอาจริงๆนะโหมดนี้มันก็ยากจริงๆครับผม <laughs> สุดยากครับผมโอเคห้องที่หนึ่งครับผม ฟึบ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 ห้องที่สองครับผม โอเคยาวๆไปครับผมมีกล้วยเยอะแยะเลยนะระวังด้วยโอ้โห ห้องที่สามเองนะเว้ยเพื่อนโอ้ยบิดบิดเร็วเร็วอย่าเพิ่งมาอย่ามานะเว้ยนี่มันห้องแรกมาไม่ได้หรอกใช่ไหมอย่ามานะเว้ยโอเคครับผมโอ้มันมาห้องแรกไม่ได้เฮ้ยมันมาตั้งแต่ห้องสามเลยอะไรวะแล้วเราจะทำไงวะเนี่ยหนีมันยังไงวะเนี่ย ขายแล้วของก็ไม่ได้ซื้อยาก็ไม่มีอะไรเลย โอ้โห มันยืนรอเลยครับผมดีนะที่มันมาห้องแรกไม่ได้ ชวึมชวึม โอ้โหแล้วมันดักหน้าประตูว่ะจะไปยังไงวะถามจริง เฮ้ย อย่ามา เราต้องล็อกเหรอ เราจะไปล็อกยังไงวะ เฮ้ยโอ้โหมันกระโดด <laughs> ดีนะมันลื่นกล้วย ดีมันลื่นกล้วยโอ้ยอาย ดีนะมันลื่นกล้วยเมื่อกี้ครับผม แล้วตูจะไปยังไงวะเนี่ยยาอุ้ยอ้าวอายเห็นไหมคือเราเงยหน้ามองก็ไม่ได้เจออาย พอก้มไปก็หนีมันไม่ถูกโอ้ยลื่นกล้วยไปลื่นกล้วยไปดี <laughs> เฮ้ยโอ้โหกระเด้งมานี่เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าห้องนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันเข้าห้องนี้ไม่ได้ครับผม หนีก่อนหนีก่อนฟึบ โอ้ยมันตามมาได้นี่ว่าโอ้โหไอ้ปาบี้ใครบอกเดี๋ยว <laughs> โอ้ยโอ้ยล็อก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตามโหมันเข้าห้องแรกได้ด้วยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยอาย ลื่นกล้วยไปลื่นกล้วยไป โอ้ยโอ้ยจะหนีมันยังไงวะเนี่ย โอ้โหวิธีล็อกครับผมล็อกมาห้องแรกห้องที่สี่อะ เอ้ย โอเคกินเลยครับผมห้องที่ห้าครับผม โหมันไม่ตามมาแล้วเว้ยอู้โชคดีใช่เปล่าเดี๋ยวมันแวบๆมาอีกนะมืดตึ๊บครับผม โอเค โอ้ยโอ้โห โอ้ยเอาไปกิน go to sleep เหรอ go to sleep เดี๋ยว ตัวว่าแล้วไง ทำไมมันไม่โดนวะ ก็ปาโอ้โหก็ปาไปแล้วอะ มาดิ แล้วตู้จะไปยังไงมาดักหน้าอย่างเงี้ยโอ้โหรอบแรก ห้องแรกก็มาห้องที่สามก็มาแล้วดูมาอีกอะมาบ่อยเกินไปปะวะ ออกมาดีเว้ยถ้าเราถือไว้จ่ายวิ่งมันช้านะเฮ้ยมาดิล็อกเจอล็อกเจอเอ้ยเอ้ย ทุกคนเห็นเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมันล็อกมาล็อกกลับครับผมโอ้ยไอ้เจ๊มันฉลาดเกินไปปะวะล็อกมาล็อกกลับไม่โกงครับผมมาดิโอ้ยเจ้ารัดก็มา43ครับผมโอ้ยอย่าเพิ่งมาเว้ยเจ้ารัด อะไรวะล็อกมาล็อกกลับก็ได้วะ โดนเฉยเลย อะไรวะเนี่ยโอ้โหมันจะฉลาดเกินไปแล้วครับผมเจ้าเจฟเนี่ยโอ้โห45อย่าตามตัวมา55ครับผม โอเคเลือดเหลือแค่นี้เราจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหมันจะไม่รอดก็มันนี่แหละเฮ้ยเฮ้ยอย่า โอ้โหอะไรวะ3รอบเลยเหรอวะรอบเดียวมันมา3ตัวเลยเหรอวะโอ้เราอุตส่าห์หนีมันมาได้แล้ว2รอบโอ้โหมันเอาเราจนได้วะทุกคนเกินไป ห้องที่1ครับผม โอเคเก็บของไปครับผมจริงๆไม่อยากซื้อของก็เพราะอะไรเดี๋ยวตังค์หมดไงห้องที่2ห้องที่2โอ้โหเรารู้แล้วว่ามันมาห้องนี้ได้เรารู้แล้วว่ามันมาห้องนี้ได้เราเอามาล็อกเราเอามาล็อกเราเอามาล็อก เกินไปว่าจริงๆห้องที่2โอ้โหมันโอ้โหดูมันกระโดดดูมันกระโดด <laughs> ตูไปแล้วตูไม่สนใจแล้วตูไปแล้วโอ้โหไอ้ก็มาดักอีก เกินไปปะวะเอ้ย ทำไมเหมือนมัน warp วะเกิดอะไรขึ้นวะ เหมือนมัน warp ครับผมทุกคนห้องที่3เอ้า เข้าไม่ได้ด้วยโอ้โหแล้วมันกระโดดเหย่วๆไปแล้วบัดกระโดดเหย่วๆไปแล้ว โอ้โหจะบ้าตาย มาปะวะโอ้ <laughs> มันตามไปสุดขอบไหนห้องที่4ก็ไม่เปิด เปิดดิเว้ยเอาเน็ตเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหกว่าจะเปิดได้ครับผม ห้องที่5โอ้โหไม่เปิดด้วย หรือมันกระโดดเหย่วๆมันอะ โอ้โห กะให้ยืนมอบโอ้โหเอาแล้วครับผมเน็ตน่าจะไปแล้วฮะ โอ้โหมันมาว่ะ มันมาว่ะแล้วลัดก็มา ห้องที่6เปิดไม่ได้ด้วย เร็วเฮ้ยทำไมมันเข้าไม่ได้อะ จิบพายแล้วโอ้งานหยาบแล้วครับผมทุกคน เฮ้ยเปิดเถอะเปิดเถอะเพื่อนเปิดเถอะ โอ้เตะเลยเหรอ <laughs> ห้องที่5โอ้ย จี๊ดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่นกล้วยไปดีลื่นกล้วยไปดีโถลื่นกล้วยไปดีลื่นกล้วยไปดี เฮ้ยทำไมมันมาเร็วจัดเลยครับผม ห้องที่6ครับผม ตามมาปะวะ ไม่มีเสียง ห้องที่7แล้วกระพริบแล้วด้วยถ้ามาตอนนี้คือยังไงเราก็ต้องแอบเจ้ารัดไง อุ้ยอย่าตามมานะเว้ย อย่าตามมานะเว้ยตูไม่มีทางหนีแล้ว โอ้โหเสียงกล้วยมาเลยเสียงลื่นกล้วยมาเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหทางตันด้วย ทางตันด้วย งานหยาบแล้วไง โอ้โหกระโดดเดี๋ยวๆ <laughs> กระโดดเป็นผีจีนเลยชิบหาย อุ้ยอุ้ย อุ้ยทางตันนะเนี่ยเรามาแบบนี้ทางตันนะเนี่ย มันลื่นกล้วยมันก็มาอยู่ดีครับผม แล้วตูจะไปรอดยังไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหเป็นไงอะล็อกหลบได้เจอ step ไปเลยเจอไปหนึ่ง step เลย มันกระโดดเป็นผีจีนเลยทุกคน หุยอย่าตามมานะเว้ย เราไม่รู้จะล็อกยังไงแล้วอะอยู่ปั๊บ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  มาดิมาดิเฮ้ยติด โอ้โหมันเอาจนได้เว้ยไอ้ไอ้เจ็บ โอเคฮะ เราอุตส่าห์เปิดปุ๊บมันมาปั๊บอุตส่าห์เปิดไว้ โอ้ยเจ้าไอ ประเด็นคือเราจะไปยังไงวะมันขวางทางประตูอย่างเงี้ย เอานะเดี๋ยวมันมาลื่นกล้วยต้องหลอกให้มันมาลื่นกล้วยเดี๋ยวพี่กดยา speed เลยดีนะมียา speed มาดิ ดีเว้ยมีของเว้ยรอบนี้มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยอาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ล็อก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 ลื่นกล้วยไปห้องที่12อุ้ยเรารัดก็มา เรียบร้อยแน่นอน13ถ้ามันตามมาเรียบร้อยแน่นอน โอ้เราก็ต้องเบรกแอบเจ้ารัดไง อุ้ยทางตันโอ้โหยังตาม ยังตามโอ้โหเรียบร้อย ยังตามมาอีกเหรือวะ โอ้โหเกินไปเจฟเหมือนพี่มีความรู้สึก นั่นไงตัวว่าแล้วไงโอ้โหห้องที่2คือทำไมมาไวจังวะ ว่าแล้วเหมือนมีความรู้สึกแปลกๆรู้สึกถึงโอ้โหมันติดเลยมันตามติดเลยรู้สึกถึงโอ้โห เรียบร้อยครับผมถ้ามันมาดักอยู่ตรงนี้เรียบร้อยตูจะออกไปยังไงมานี่ดิทำไมมันไม่ตอนแรกมันจะชอบมาเคาน์เตอร์บาร์ไม่ใช่เหรอวะแล้วมันมาตรงนี้แล้วจะออกไปยังไงอะมันทำไมไม่ก้มมาวะรอดมาดิจะได้ล็อกโอ้โห เจออย่างนี้ครับผมจะไปยังไงก่อนเฮ้ยยังไงเราก็ต้องรอดครับผม แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า มันต้องเสี่ยงอะนะ มันจะไม่ออกไปทางเคาน์เตอร์บาร์หน่อยเหรอวะ ทันไหมเนี่ยโอ้ยโหดูมันโยก <laughs> โอ้ยมันมีโยกไปโยกกลับด้วยยังไงก็ต้องโดน เอาว่าตายไปตายนั่นแหละทีนึงยังรอดเว้ยเอ้ยไปไปบิดบิด เกินไปว่ะจี๊บเกินไปว่ะโอ้โหห้องที่2เองคือมันเหมือนมีความรู้สึกได้เลยนะโอ้โหโอ้ยดูมันดูมัน <laughs> ล็อกเหยียบกล้วยไปเหยียบกล้วยไปนั่นละนั่นละโดนดิไปครับผมห้องที่3โอ้โหคือเราไม่ได้ยินเสียงกล้วยเลยนะแต่แบบมันความรู้สึกได้ครับผม มันจะตามมาปะวะห้องที่5ครับผม โอ้โหแล้วมากระพริบ แล้วมันจะตามมาไหมเล่า โอ้ยไม่ทันแล้ว โอ้ย โอ้โหอย่ามาเลยอย่ามาเลยนะเจฟนะอย่ามาเลย <laughs> เฮ้ยยังไงเราว่าเปิดไปก็โดนเพราะเราได้ยินเสียงอยู่แล้วอะมันลื่นกล้วยอะ23มาดิ โอ้โหแอมบูธแอมบูธก็มา โอ้โหแอมบูธก็มาเจฟก็มีแล้วจะไปรอดยังไงวะ จะไปรอดยังไง เกินไปว่ะเพื่อน โอ้โห โอ้โหต้องหลบ <laughs> ดูมันให้แอมบูธวิ่งผ่านเลยครับผม <laughs> โอ้ได้กุญแจแล้วครับผม ห้องที่6ครับผมไอ้โอ้โหความรู้สึกได้เหมือนมีความรู้สึกมาดิ มาดิล็อกเอ้ยโอ้โหมันกระโดดกระโดด <laughs> กระโดดเป็นผีจีนเลยกระโดดเป็นผีจีนเลยมามามาดิวุบวับวุบวับปั๊บ มาดิมาดิทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยทางนี้เว้ยมาดิมาดิมาดิเฮ้ยดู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 มันดูมัน <laughs> มาดิทางนี้ขวาซ้ายซ้ายขวาเอาไงเพื่อนเอาไงโอ้โหมันจะเอาเราให้ได้เลยครับผมทุกคนเห็นไหม มาดิมาดิเว้ยมาดิ <laughs> ปั่นเจฟสนุกดีว่ะมาดิมาดิทางนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ จวึมจวึมจวึมกระโดดไปดิกระโดด <laughs> ติดกระแพงเหรอติดกระแพงเหรอ <laughs> บักติดกระแพงหรือเปล่า มาดิเพื่อนมาดิ ว่ามันไม่มาผมทุกคนมันกระโดดเหี่ยวๆอยู่นั่นน่ะกระโดดเป็นผีจีนเลย เอา อะไรวะห้องที่26โอ้โหเสียงเลือดกล้วยอีกแล้วได้ยินเสียงเลือดกล้วยไหม เสียงลื่นกล้วย ดีเลย เราเข้าเร็วไปหน่อย ยังไงก็โดนครับผม แต่เรามียาไม่น่าจะมีปัญหามั้ง โอ้ยโอ้ยเฮ้ยไอ้ล็อกไปดิล็อกไปดิเป็นไงเล่าล็อกไปดิจะปะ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 มาดีมาดีตื่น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 28 29เอาทำไมเก็บไม่ได้อ่ะ หุยอุตส่าห์เจอระเบิด แล้วมันมาปะวะ โอ้โหเสียงกล้วยมาแต่ไกล มาแล้ว มาทีนี้ล็อกล็อกล็อกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเป็นไงเล่าเป็นไงเล่ากระโดดเยอะแยะเหรอ มาดิ หุย เรากด speed ขนาดนี้มันตามทันเหรอ ทันได้ไงก่อน ทันได้ไงก่อน โอ้โห โห มันตามมาถึงห้องซีกเอาจริงดิ เฮ้ยเรากด speed ขนาดนี้มันทันได้ยังไงวะโอ้โห นี่กดยาแบบรัวๆเลยนะเนี่ย3กระปุกโอ้โหมันยังตามทันมาดิมาดินี่นี่นี่เจ๊จะไม่ข้ามกีดสิ่งกีดขวางเลยหรือไงเจ๊ แกจะกระโดดหย่อยๆไม่ได้มาดิ34ครับผม โอ้โหเกินไปว่า เรากด speed ยาไป3ขวดมันตามทันได้ไงก่อนครับผม โอ้โยกผิดโยกผิดเดี๋ยวสมาธิเสียเลยอะพอมันตามอะ เฮ้ยเอ้าโหเรียบร้อยครับผมผิดฟัง โอ้โห โดนรถเหยียบเลย <laughs> สมาธิเสียครับผม great job <laughs> สมาธิเสียเลยเจอมันไล่โอ้โหโคตรไกลอ่ะของ โอ้โห โอ้หน้าก็มาหลังก็มีโอ้โหแล้วตู้จะไปไหนได้ตู้จะไปไหนได้ เรียบร้อยคาตู้ เรียกว่าคาตู้ครับผม เกินไปปะวะถามจริงๆโอ้โหทุกคนคือมันเกินไปว่ะเจ๊บอะ <laughs> ดูทองมันลอยครับผมเท่ดีว่ะ เอ้ย ตัวว่าแล้วไงตัวว่าแล้วไง รู้สึกแปลกๆรู้สึกแปลกๆจุ๊บจุ๊บเอ้ยเป็นไงเจอล็อกหลบ <laughs> ลื่นกล้วยไป มา โว้ โอ้ห้องที่6ครับผมบางทีเสียงบ่นมันกบกับเสียงมันอะ อย่ามานะเว้ย ไปเร็ว โอ้โห double ลื่น <laughs> คือมันจะตามสุดขอบเลยยังไง โอ้โหยังตามมาอีก งานหยาบห้องที่9เฮ้ยมันจะตามไปสุดไหนวะสุดขอบโลกเลยหรือเปล่า เอาชั้น100เลยไหมตามไปถึงชั้น100เลยไหม ห้องที่10ครับผมไอ้โหย งานหยาบแล้วดีไม่โดนประตูบึ้มเข้าประตูผิดครับผม เราต้องมาระวังไอ้ตัว ไอ้ผีจีนอีก <laughs> ต้องมาระวังมันอีกเฮ้ยโอ้โหมัน เกินไปปะวะโอ้โหดูมันกระโดดยองยองเฮ้ยมันเอาจริงๆว่ะโอ้โห เกินไปว่ะเพื่อนเกินไปว่ะโอ้โหดูมัน go to sleep เยอะ <laughs> มันจะเอาพี่ไปนอนให้ได้เลยว่ะมาดิมาดิกระโดดหยองแหย่งมาดิกระโดดหยองแหย่งมาดิจวบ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 จับปั๊บปั๊บปั๊บ มาล็อกกันตรงนี้ go to sleep เหรอ go to sleep อุ้ยจะล็อกได้ไหมวะเนี่ยไม่มียาไม่มีเลยเอ้ยจะปั๊บจับปั๊บปั๊บโอ้ยจับปั๊บ วู้ วู้ตัวละเบื่อมันจริงๆเลยว่ะ เบื่อมันจะจัดเลยครับผมไอ้ เจ็บเอ้ยห้องที่5ครับผม มา ตูได้ระเบิดปุ๊บตูได้ระเบิดปุ๊บมาปั๊บเบื่อ ให้มันจบๆไป ให้มันจบๆไปโอ้โห ได้ระเบิดปุ๊บมันมาปั๊บอย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ตายเพราะแกเข้าใจไหม ฮะเจ้าเจฟฉันตายเพราะระเบิดเข้าใจ